เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือความลับเบื้องหลังความสำเร็จที่มันทั้งเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วก็ยั่งยืนด้วย คือหลายคนเนี่ยมักจะไปมองหากลยุทธ์อะไรที่มันซับซ้อนมากๆ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วความลับเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกรอบความคิดที่เรียกว่า 3 ก้าวสร้างสตาร์กันครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสู่การเติบโตที่ใครๆ ก็ทำซ้ำตามได้
เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ถ้ากระดุมเม็ดแรกติดถูก ไม่ต้องกังวลเม็ดถัดไป โอ้โหคำพูดนี้มันทรงพลังมาก เพราะมันคือเรื่องจริงเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจหรือการพัฒนาตัวเองก็ตาม จุดเริ่มต้นที่ถูกต้องนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ และคำถามก็คือ กระดุมเม็ดแรกที่ว่าเนี่ยสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนน่ะมันคืออะไรกันแน่ ไปหาคำตอบกันเลยครับ
และกระดุมเม็ดแรกที่ว่านั่นก็คือสิ่งนี้นี่เองครับก้าวที่ 1 การเป็นสตาร์นี่ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นธรรมดานะครับ แต่มันคือรากฐานของทุกอย่างที่จะตามมาเลยก็ว่าได้ คือเราต้องสร้างตัวเองให้แข็งแรงมากๆ ก่อนที่เราจะไปสร้างสิ่งอื่นต่อได้ครับ
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเรากำลังจะสร้างตึกสูงๆสักตึกหนึ่ง เราจะไปสร้างชั้น 2 ชั้น 3 ได้ยังไง ถ้าชั้นแรกมันยังไม่มั่นคงเลยจริงไหมครับ การเติบโตก็เหมือนกันเป๊ะเลย ก่อนที่เราจะขยายทีมหรือสร้างความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ ตัวเราเองนี่แหละครับที่จะต้องเป็นฐานรากที่แข็งแกร่งและมั่นคงที่สุด
และคำถามคือจะสร้างฐานรากที่ว่านี้ได้ยังไง บอกเลยว่าวิธีการมันเรียบง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ แค่แนะนำคนที่มีศักยภาพเข้ามา 2 คนในฝั่งซ้าย แล้วก็อีก 2 คนในฝั่งขวา ใช่ครับ แค่นั้นเลย การสร้างสมดุลซ้ายขวาแบบนี้เนี่ยแหละครับ คือการวางโครงสร้างที่มั่นคงมากๆสำหรับอนาคต นี่คือพลังของความเรียบง่ายที่ใครก็ทำตามได้จริง ๆ ทีนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับคำว่าสตาร์ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงตำแหน่ง ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แต่มันคือสถานะ คือการเป็นคนที่มีพื้นฐานที่มั่นคงแล้ว พร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้า เป็นเหมือนแกนกลางที่แข็งแกร่งให้กับทีมที่จะสร้างขึ้นมาต่อไปครับ
พอเราติดกระดุมเม็ดแรกได้สำเร็จ กลายเป็นสตาร์ที่มั่นคงแล้ว ทีนี้แหละครับถึงเวลาที่เราจะยกระดับเกมขึ้นไปอีกขั้น ก้าวต่อไปก้าวที่ 2 ก็คือการสร้างผู้นำครับ ซึ่งมันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากตัวเองล้วนๆ ไปสู่การสร้างความสำเร็จให้กับคนอื่นนั่นเอง
หัวใจของก้าวที่2เนี่ยมันคือการเปลี่ยนบทบาทเลยครับ ความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ มันไม่ได้วัดจากความเก่งของเราแค่คนเดียวอีกต่อไป แต่มันวัดจากความสามารถในการสร้างผู้นำรุ่นต่อไปต่างหาก พูดง่ายๆก็คือ มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในสนาม ไปสู่การเป็นโค้ชที่สามารถสร้างทีมแชมป์ได้นั่นเองครับ
มีคำพูดหนึ่งที่สรุปทุกอย่างไว้ได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าคุณสร้างผู้นำได้ คุณก็จะเป็นผู้นำที่แท้จริง
นี่คือการนิยามความเป็นผู้นำใหม่ทั้งหมดเลยนะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งเลย แต่เป็นเรื่องของการสร้างคนล้วนๆเลยครับ ตรงนี้จะเห็นภาพความแตกต่างได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ระหว่างสตาร์กับซูเปอร์สตาร์คือในขณะที่สตาร์เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างฐานของตัวเองให้มั่นคง แต่ซูเปอร์สตาร์นี้คือเปลี่ยนโฟกัสไปหมดเลยครับ ภารกิจหลักของเขาคือการปั้น การสนับสนุนให้คนในทีมของตัวเองเนี่ยกลายเป็นสตาร์ให้ได้ และนี่คือประเด็นที่มันสวยงามที่สุดเลยครับ คือเราไม่ต้องพยายามจะเป็นซูเปอร์สตาร์เลยด้วยซ้ำแต่มันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยครับ เมื่อเราทุ่มเทกับการช่วยเหลือคนในทีมให้เขาได้กลายเป็นสตาร์ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว ความสำเร็จของพวกเขาก็คือความสำเร็จของเรานั่นเองครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีรากฐานที่มั่นคงแล้ว เรารู้วิธีสร้างผู้นำคนใหม่แล้ว แต่คำถามคือจะทำยังไงให้มันเติบโตแบบทวีคูณล่ะคำตอบมันอยู่ในก้าวที่ 3 นี่แหละครับ นี่คือหัวใจของระบบนี้เลย และเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนทุกอย่าง นั่นก็คือพลังของการทำซ้ำครับ
ถ้าจะให้พูดแบบชัดๆคำเดียวเลยนะ หัวใจของระบบทั้งหมดนี้ก็คือการทำซ้ำหรือ duplication ครับ ความเรียบง่ายของ2ก้าวแรกเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะ เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้ากระบวนการมันซับซ้อนเกินไป มันก็ทำซ้ำไม่ได้จริงไหม แล้วถ้าทำซ้ำไม่ได้ มันก็ไม่มีทางเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลย
และพลังของการทำซ้ำมันทำงานยังไงล่ะครับ นึกภาพก้อนหิมะก้อนเล็ก ๆ ที่กำลังกลิ้งลงมาจากยอดเขาสิครับ ตอนแรกมันก็เล็กนิดเดียวใช่ไหม แต่พอมันกลิ้งไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นก้อนมหึมาเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อ 1. ทุกคนในทีมเข้าใจ2ก้าวแรกเหมือนกันเป๊ะๆ 2. ทุกคนลงมือทำ2ก้าวนั้นอย่างสม่ำเสมอ และ 3. ทุกคนสอนให้ทีมของตัวเองทำเหมือนกันต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ พลังทวีคูณมันเกิดจากตรงนี้แหละครับ